อยู่กับ พี่โอภาสบุญนาคหรือตาสามโคศกเลย ก็ ด้วยเพลงคนอะไรใจดำ ที่ทำให้พอมีชื่อเสียงบ้างแล้วก็ยุคที่สองมาแม่ใจโตอะไรเงี้ย เพลงแม่ใจโต แล้วก็หลังจากนั้นก็เลิกลาไปจากวงการซึ่งมาเป็นนักการเมือง อยู่จังหวัดเพชรบุรี มาเป็นสจ.อยู่ที่อำเภอเขาย้อยแล้วก็ หลังจากนั้นก็ขาดจากวงการลูกทุ่งมาระยะหนึ่ง ตอนที่ผมเกี่ยวพัน กับสายันนี่คือถ้าเหมือนค่ายสมัยก่อนเนี่ย สายันสัญญาเนี่ยเขาก็อยู่ค่ายของพี่โอภาสบุญนาค ค่ายนี้เป็นค่ายสมัยก่อนเนี่ยเป็นค่ายที่ใหญ่มากถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนพวกแกรมมี่ RS นั่นแหละ แต่สมัยก่อนเราใช้แต่วิทยุ ผมก็ได้โชคดีได้ไปอยู่ในค่ายนี้เหมือนกัน แต่ก็อยู่รุ่นหลัง สายันหน่อยเพราะว่าตอนที่ชาตรีศรีชนก็ติดคุกเนี่ย ด้วยเหตุอะไรผมก็ไม่ทราบ ก็คนหลักคนใหญ่ก็ชวนผมไปร้องเพลง ซึ่งตอนนั้นเสียงผมนี่รู้สึกจะคล้ายชาตรีมากก็เอาไปทำเพลงให้ในค่ายของพี่โอภาสได้รับเพลงจากพี่ ฉลองผู้สว่าง ให้มาอัดเพลง ดังนั้นเป็นนักร้องมาก็ถือว่าเหมือนคนในวงการเดียวกันระหว่าง เราเป็นนักร้องลูกทุ่งนะครับรุ่นเก่าๆแล้วนะครับอดีตเป็นนักร้องลูกทุ่ง แต่ก็ยังไม่ลืมหรอกครับวงการลูกทุ่งเป็นวงการที่เรามีพี่มีน้องมีเพื่อนฝูงเยอะแยะเพราะว่าเราอยู่มานานมันก็ผูกพันมากจะเป็นนักร้องรุ่นใหม่ก็ยังรักเคารพและนับถือเหมือนเดิม ใครจะเป็นใครจะตายเนี่ย ผมก็จะโดนงานประจำอยู่แล้ว ถึงแม้ไม่ใช่ว่าจะประสบสายันนะคนอื่นก็เหมือนกัน เราก็จะเป็นที่รักใคร่นับถือกันเวลาเราจัดงานบุญงานอะไรนะน้องๆเขาก็จะมาช่วยเหลือเรามาร้องรำทำเพลงให้กับชาวบ้านฟังอะไรมันก็เป็นอะไรผูกพัน ที่ผมก็ลืมไม่ได้ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมก็หลังจากผมเป็นนักการเมืองแล้วผมก็เลิกกิจการเรื่อง สมัยก่อนนี่เขาจะมีคำอยู่คำหนึ่ง ซึ่งสมัยนี้มันผิดกับสมัยนี้สมัยก่อนนี่คือ คำว่าเต้นกินรำกินเนี่ย สังคมไม่ชอบสมัยก่อนแต่เป็นนักร้องเป็นลิเกเป็น ภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่คำว่าเต้นกินรำกินเนี่ย เขาไม่ค่อยมีใครคบกับเราหรอกครับ ผมก็เหมือนกัน พอผมเริ่มไปเป็นนักร้องเนี่ย รู้สึกว่าญาติโยมบางคนก็ไม่อยากจะคบกับผมเพราะตระกูลผมเป็นนักการเมือง ค่อนข้างจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย มานานแสนนานสมัยปู่ทวดแล้ว นะครับปู่ย่าตายายก็เป็นนักการเมืองมาตลอด รู้สึกจะมีผมคนเดียวมั้ง ที่เข้ามา วงการลูกทุ่งบังเอิญจะเป็นบังเอิญหรือจะเป็นพรหมลิขิตให้เป็นนักร้องก็ไม่รู้ก็อยู่ๆก็ได้มาร้องเพลงที่วัดมหาธาตุ ร้องไปร้องมาเป็นงานประจำปีวัดมหาธาตุก็ ดันซุ้มเสียงสมัยก่อนไปเหมือนชาตรีศรีชนก็ เขาก็เลยจับผมไปอัดเพลง เรียกว่า เหมือนกับแทนชาตรีช่วงนั้นนะ แล้วก็ได้ผลก็สมัยก่อนก็พอมีชื่อเสียงนักร้องก็จะต้องไปร้องที่เอ็มพาย ไอ้โรงหนังเอ็มไพร์รอบปฐมทัศน์หนังผมก็จะมีชื่ออยู่ ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นวงกลมๆหลังจากนั้นพอมีชื่อเสียงมากๆก็ตั้งวงดนตรีกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอดนตรีหยุดก็ พ่อแม่พี่น้องก็ชวนมาเป็นนักการเมือง ขณะที่เป็นนักการเมืองเนี่ย ผมก็ได้ทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างก็ happy คือว่ามันเหมือนกับว่าโชคเข้าข้างคือ ก็พอมีกินมีใช้แล้วก็พอจะช่วยเหลือชาวบ้านได้บ้างแล้วก็พรรคพวกได้บ้าง แล้วอยู่ๆ วันหนึ่งสายัณญาก็มีปัญหา เกี่ยวกับ คือสายัณนั้นเป็นคนพูดจาเลยเขาชอบพูดตรงๆเขาไม่เก็บเป็นความลับ พระจะพูดอะไรคุณนึกจะพูดบนเวทีดนตรีเนี่ยที่วัดกุดบางเข็น ปรากฏว่า เจ้าภาพสมัยก่อนเนี่ยผมก็บอกตรงว่ามันก็เป็นพวกนักเลงเก่าๆอะไรก็หาดนตรีมาเพื่อหาเงินใช้หาอะไรเงี้ยทีนี้ปรากฏว่า ดนตรีสายันเนี่ยเขาแปลกกับวงอื่น สมมติหาอยู่ 35,000 สมัยก่อนเนี่ย ก่อนสายันจะออกเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินก่อนใช่ไหม ถ้าสายันไม่ได้เงินก่อนสายันจะไม่ออกไปร้อง ทีนี้ไอ้พรรคพวกที่จัดงานเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นคนมีชื่อเสียงใน เขตตำบลที่อยู่อะไรเงี้ย ก็ไม่พอใจหาว่าสายันหักหน้าหักอะไรเงี้ย หักหน้าไม่ให้เกียรติเขาก็เคือง ประกาศมีเรื่องมีราวว่าสายันถึงขนาดเลยนะจะยิงกันเลย ทีนี้ก็พี่น้อยกังวานไพลูกเพชรเนี่ย